เก็บใส่กระถาง
ทุกท่านก็หลบเข้ามาในเต็นท์กันก่อนนะ
หล่อเสร็จฝนตก
เทวดาท่านให้ความชุ่มฉ่ำ เทวดาท่านให้ความร่มรื่น ต่อไปนี้ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความร่มรื่นมีแต่ความร่มเย็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขในวันนี้เนี่ย
สาธุ
โอ้โหเทวดาโมทนาสาธุการนะครับ ที่อัศจรรย์จริงๆนะครับ สมกับที่เป็นส่วนที่สำคัญของหลวงพ่อพระพุทธโสธรก็คือหล่อพระเกศมาลานะครับหล่อพระเกศมาลาเมื่อถึงเวลาเนี่ยตามกำหนดเป๊ะเลยนะตามกำหนดเวลาก็คือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีเริ่มพิธีในการเททองก่อน มูลค่าทองคำที่ใช้ในการเททองหล่อในวันนี้โดยประมาณทั้งหมดแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งเก้าอย่าลืมนะ
เชิญหลวงพ่อข้างในไหมฝนตก
<laughs> นะงวดที่แล้วเนี่ย หนึ่งหนึ่งก็ออกมาแล้วนะไม่แน่งวดนี้อาจจะเบิ้ลเก้าเก้าหรือหนึ่งเก้าก็ได้นะ มูลค่าทองคำในวันนี้ นะครับ เดี๋ยวขยับให้